ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ตัวเลือกมีไม่มาก คาร่ามั่นใจสุดท้ายโมอยู่หงต่อ เจมี่คาราเกอร์ตำนานหงแดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าสุดท้ายแล้วโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ แนวรุกวัย สามสิบสอง ปีกำลังจะหมดสัญญากับทีมหงแดงซัมเมอร์นี้ ท่ามกลางความไม่แน่นอนว่าเขาจะต่อสัญญาใหม่หรือไม่ หลังเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์สื่อในลักษณะน้อยใจว่ายังไม่ได้ข้อเสนอสัญญาใหม่ และโอกาสย้ายมีมากกว่าอยู่จากนั้นเดลิเมลเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้สตาร์ทีมชาติอียิปต์แล้ว แต่ทั้งสองฝ่ายยังไม่บรรลุข้อตกลง อย่างไรก็ตามคาราเกอร์ออกมาแสดงความมั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วซาลาห์จะต่อสัญญาใหม่เพื่อค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป เนื่องจากเขามีตัวเลือกให้ย้ายทีมไม่มากนัก ถ้าพิจารณาจากอายุและค่าเหนื่อยที่สูง ทีมที่มีศักยภาพคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นอกจากนี้กูรูคนดังยังเชื่อว่าซาลาห์ยังไม่พร้อมย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียและเขาต้องการอยู่เพื่อไล่ล่าสถิติส่วนตัวกับทีมหงแดงต่อไป ผมรักโมซาลาห์เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก แต่เหตุผลที่ผมพูดแบบนี้เป็นเพราะอายุของเขา คาราเกอร์กล่าว เมื่อคุณได้รับค่าเหนื่อยระดับนั้นและกำลังพูดถึงการขึ้นค่าเหนื่อย มันไม่ใช่แค่เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น หรือ สองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เรอัลมาดริดมีผู้เล่นแนวรุกมากมายอยู่แล้ว บาร์เซโลนาเจอปัญหาทางการเงิน เปแอสเชก็ไม่ใกล้เคียงกับทีมอย่างลิเวอร์พูล ตอนนี้มีแค่ สี่ถึงห้า ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกจริงๆ และลิเวอร์พูลคือหนึ่งในนั้น เขาจะอยู่ต่อเพราะผมไม่คิดว่าเขามีตัวเลือกมากนัก เขายังไม่พร้อมที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบีย เขาสามารถทำได้ในอีก สาม ปีข้างหน้า ซาลาห์มีแรงผลักดันในฐานะนักฟุตบอล ที่จะสร้างสถิติยิงประตูสูงสุดหรืออะไรก็ตามสำหรับลิเวอร์พูลฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าระยะสัญญาที่สโมสรลิเวอร์พูลยื่นให้กับเฟอร์กิลฟานไดค์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พิจารณาไปแล้วในตอนนี้ ฟานไดค์สัญญาฉบับใหม่ สอง ปี โมซาลาห์สัญญาฉบับใหม่ สอง ปี เทรนต์อาร์โนลด์ ห้า ปี ตามรายงานก่อนหน้านี้จากเดวิดออสตินมีการระบุว่าสัญญาฉบับใหม่อย่างเป็นทางการของทั้งสามคนถูกยื่นให้ไปแล้ว และตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาในข้อตกลงนี้ ซึ่งนั่นก็หมายถึงระยะสัญญาและค่าในบวกโบนัสต่างๆอีกด้วยจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือบอกกันว่าฟานไดค์กับซาลาห์มีโอกาสต่อสำเร็จมากที่สุด แต่ในรายของเทนนั้นคาดว่าน่าจะย้ายไปยังเรอัลมาดริดแบบฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับ เจสันเบิร์ดจากเดลี่เทเลกราฟรายงานว่ามาตินซูเบเมนดี้เตรียมที่จะพิจารณาอนาคตของเขาในการย้ายออกจากเรอัลโซซิดาดในช่วงซัมเมอร์หน้า จากซัมเมอร์ที่ผ่านมามิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบห้า ปี เกือบที่จะย้ายไปเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลแล้ว แต่เขาดันมาเปลี่ยนใจในนาทีสุดท้าย โดยการเลือกที่จะอยู่กับโซซิดาดต่อไป แต่ตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วและซูบิเมนดี้เองก็มองว่าซัมเมอร์หน้าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาในการย้ายออกจากทีมโซเซดาดได้ในที่สุดโดยแน่นอนว่าทีมลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจแต่แมนซิตี้เองก็ให้ความสนใจในตัวของเขามากขึ้นด้วยเช่นกันถ้าหากฟังจากที่สตีฟแม็กมานามานออกมาพูดล่าสุดบอกว่าดีลของซูบินี่ใกล้มากที่จะย้ายจริงๆมีการตรวจร่างกายบางส่วนแล้วใส่เสื้อของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วและตกลงสัญญาปากเปล่าหมดแล้วแต่มาเปลี่ยนใจเลือกอยู่กับโซเซดาดในนาทีสุดท้ายเพราะไม่อยากที่จะเป็นคนทรยศของสโมสร คนนี้แหละอดีตแข้งเชียร์เคอร์เคสสืบทายาทดับเบิลสตีเฟนวอร์นอกอดีตกองหลังลิเวอร์พูลเรียกร้องให้สโมสรพิจารณาดึงมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธมาเสริมแกร่งแอนดรูโรเบิร์ตสันที่ยึดตัวจริงมานานหลายปีฟอร์ม drop ลงไปในฤดูกาลนี้ขณะที่คอสตาซิมิคาสก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนแม้ได้โอกาสมากขึ้น เคอร์เคสตกเป็นข่าวว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่หงแดงแสดงความสนใจหลังทำผลงานโดดเด่นให้กับทีมแดนใต้วอร์นอกกล่าวว่าผมคิดนะว่าตำแหน่งแบ็กซ้ายจะต้องมีการแก้ไขในอีกไม่ช้าโรเบิร์ตสันแก่ลงทุกวันและแน่นอนว่าเขาลงเล่นมากมายหลายเกมตลอดอาชีพที่ลิเวอร์พูลโดยแทบไม่มีตัวสำรองและเมื่อถึงจุดหนึ่งพวกเขาจะต้องมองหาตัวแทนระยะยาวชัดเจนว่าซิมิคาสไม่สามารถไว้วางใจได้และมันมีข่าวกับมิลอสเคอร์เคสของบอร์นมัธที่จะย้ายมาลิเวอร์พูล ผมชอบเคอร์เคสนะเขาเป็นนักเตะที่เก่งคำถามเดียวของผมต่อการย้ายคือเขาเหมาะกับสไตล์ของสล็อตหรือไม่ หากคุณดูตำแหน่งของโรเบิร์ตสันในปีนี้เขาไม่ได้เติมขึ้นหน้ามากมายเท่าไหร่เขามักอยู่เป็นหลังสามโดยมีเซนเตอร์สองคนเป็นส่วนใหญ่เคอร์เคสคือแบ็กซ้ายจอมบุกเขาชอบเติมขึ้นเติมลงบางทีสล็อตอาจเปลี่ยนแท็กติกให้เหมาะกับเขาแต่ผมคิดจริงๆนะว่าเขาน่าจะเป็นการเสริมที่ดีของลิเวอร์พูลในระยะยาว ซินวาอวยหงสมราคาจ่าฝูงก่อนบู๊กันเสาร์นี้มาโกซินวาผู้จัดการทีมฟูแล่มยกย่องลิเวอร์พูลคู่แข่งในวันเสาร์นี้ว่าทำผลงานได้สมราคาจ่าฝูงเพราะสม่ำเสมอที่สุดในลีกซินวาเตรียมนำฟูแล่มเจองานหนักบุกเยือนจ่าฝูงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้หลังสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งผ่านอีกหนึ่งเกมยากในดาร์บี้แมตช์ที่เสมออาร์เซนอล หนึ่งต่อหนึ่ง กุนซือเจ้าสัวน้อยกล่าวถึงหงแดงว่าพวกเขาเป็นทีมที่คงเส้นคงวามากที่สุดในลีกจนถึงตอนนี้ยอดเยี่ยมในแง่ของคุณภาพทั้งทีม Impact ของผู้จัดการทีมและคุณภาพรายบุคคลทุกอย่างรวมเข้าด้วยกันคือเหตุผลว่าทำไมพวกเขานำจ่าฝูงในลีกซินวาได้กระตุ้นแข้งเจ้าสัวก่อนเยือนแอนฟิลด์ว่าผมไม่เห็นความสำเร็จในวงการฟุตบอลใดที่ปราศจากการทำงานหนักความคาดหวังจากตัวเองในสโมสรนี้มีสูงเราต้องการมีการต่อสู้อีกมากและเกมใหญ่รออยู่แต่มันก็ดีที่จะเห็นแนวทางที่ทีมตอบสนองออกมา เฟอร์กิล ฟานไดค์กองหลังของลิเวอร์พูลยกให้เชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่ร่วมลุ้นแชมเปี้ยนลีกหลังจากฟอร์มกำลังเข้าฝักอยู่ในช่วงนี้เชลซีกวาดชัยชนะตลอดสี่เกมหลังสุดในลีกทำให้พวกเขาลดช่องว่างไล่หลังลิเวอร์พูลเหลือสี่แต้มแม้จะแข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัดเอนโซ มาเรสกากุนซือของเชลซีบอกมาตลอดว่าพวกเขาไม่ใช่ทีมที่มีลุ้นแชมป์กระนั้นฟานไดค์มองต่างออกไปหลังเขาชี้ว่าขุมกำลังของสิงห์บลูมีคุณภาพและตัวเลือกเยอะเจ็ดเกมถัดไปของเชลซีก็ไม่มีคิวเจอกับทีมในระดับท็อปเซเว่นตอนนี้เลยล่ะฟานไดค์คาดหมายว่าพวกเขาจะยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ ผมไม่คิดว่าพวกเขาอยู่นอกสายตาหรอกนะฟานไดค์ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าด้วยขนาดทีมและนักเตะที่พวกเขามีนักเตะที่สามารถลงสำรองมาแทนได้เราอาจจะพูดกันถึงเรื่องไม่มีประสบการณ์ก็ได้แต่พวกเขามีคุณภาพพวกเขามีนักเตะที่สร้างความยากลำบากให้กับทุกทีมและนั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ดังนั้นพวกเขาอยู่ในจุดนั้นแน่นอนผมคิดว่าพวกเขาแสดงให้เห็นแล้วลิเวอร์พูลกำลังจะผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกแบบอัตโนมัติซึ่งจะทำให้พวกเขามีเวลาว่างในช่วงกลางสัปดาห์เดือนกุมภาพันธ์และกองหลังชาวดัตช์บอกว่านั่นอาจเป็นข้อได้เปรียบสำหรับพวกเขา เราจะมีเวลาเต็มๆทั้งสัปดาห์ในการเตรียมตัวสำหรับการลงสนามในตอนนั้นและมันจะช่วยได้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะกับโปรแกรมแข่งขันแบบนี้ดราม่าไงไม่รู้แต่ซาร่ารถเยอะไม่แพ้เหล่าบอสขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ตโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกฟอร์มแรงของลิเวอร์พูลสร้างดราม่าเมื่อฟ้องสื่อมวลชนไม่ได้รับการยื่นข้อเสนอทางการให้กลายเป็นที่ถกเถียงถึงความเหมาะสมเรื่องนั้นเราขอปล่อยผ่านเลี่ยงไปโฟกัสเรื่องความเป็นนักเลงรถหรูของสตาร์วัย สามสิบสอง ปี ซาลาห์เป็นคนอียิปต์นับถือศาสนาอิสลามที่ค่อนข้างหัวใหม่เพราะในเทศกาลคริสต์มาสก็ยังมีของประดับกลางบ้าน แล้วความชอบอีกด้านที่น้อยคนทราบก็คือสตาร์หงแดงคือนักสะสมรถยนต์หรูค่าจ้างประเมิน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เจตนาคงอยากได้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นดีลทิ้งทวนเพื่อได้เจียดเงินไปซื้อรถหรูเพิ่มอีกสัก หนึ่งถึงสอง คัน Bentley Continental จี ที ราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ซาร่าเป็นสาวกของรถยนต์ยี่ห้อเบนลี่มีในครอบครองสองคันราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ตกแต่งภายในมาอย่างหรูหรารวมถึงเบาะหนังนั่งสบายสมรรถนะรถเป็นเลิศทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงด้วยเครื่องยนต์ วี สิบสอง พัฒนาในสราชอาณาจักรเคยจอดรถคันนี้แชร์ภาพกับแฟนบอลที่มาดักรอแล้ว เบนลี่เบนเทการาคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์หนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่หรูหราสุดบนท้องตลาดรถยนต์วงการต่างยกให้เบนลี่เบนเทกาเป็นเบอร์ต้นๆรุ่นนี้เริ่มวางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบห้า แล้วกลายเป็นรถยนต์ประเภทของมันต้องมีของนักเตะทั่วโลกเท่าที่ทราบคือทั้งคลายวอลเกอร์และราฮิมสเตอร์ลิงต่างก็มีครอบครองด้วยโดยรุ่นที่คนเล่นเขารู้กันคือโมเดลปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ใหญ่ twin turbo ดับเบิลยู สิบสอง Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S ราคาเริ่มต้น หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ ตัวแรงของซุปเปอร์คาร์นั่นก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง Turbo S เพราะสูงถึง หกร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยเก้าสิบ ฟุตปอนด์ เครื่องยนต์ สามจุดแปด ลิตร ทวินเทอร์โบ หก ตัว ว่ากันว่านี่คือรถยนต์ที่พอร์ชสร้างขึ้นแล้วมีอัตราเร่งได้แรงสุด ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สองจุดห้า วินาที แล้วเร่งได้ถึง สองร้อยห้า ไมล์ต่อชั่วโมง เชื่อว่าซาร่ามีคันนี้สะสมด้วย Lamborghini Aventador ราคาเริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ เหมือนนักเตะอีกหลายๆคนที่ซาร่าก็มีเจ้า Lamborghini Aventador ในครอบครอง รุ่นนี้ทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อยสิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง นั่นทำให้รถสัญชาติอิตาเลียนคันนี้จัดได้ว่าทำความเร็วสุดของที่สตาร์หงแดงสะสม Aventador สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สองจุดเก้า วินาที ไม่แปลกใจที่แข้งตีนผีอย่างโมจำเป็นต้องซิ่งเร็วจีนอกสนามด้วย Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี จี แอล อี Coupe ราคาเริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ เมื่อพวกเขาขับรถมาสนามซ้อม นักฟุตบอลชอบใช้รถที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง เราจึงเห็นทำไม เอส ยู วี อย่าง Range Rover และ Bentley Bentayga เป็นที่นิยม แต่สำหรับซาร่ามองหา Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี จี แอล อี Coupe เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ทวินเทอร์โบ วี หก ให้พลัง สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรต่อรอบต่อนาที มันเป็นยานพาหนะที่ดูเหมาะแก่การเหาะไปซ้อมที่ AXA Training Center ให้ทันเวลา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ